1,200โอ้โหลูดยับยับลูดยับยับ โอ้โหเกือบเต็มกราฟแล้วคูณ18 700คูณ18อุ้ย13,000 What the fucking bro ยัดแค่ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม
Okay.
Midas นะ Fortune นะผมโชคลาภแห่ง Midas นะผม จับ เกมจับคู่ที่มีสัญลักษณ์ทองแล้วผมและตัวคุณเงินรางวัลนะฮะ อันดับแรกเลยตารางการจ่ายดูได้หรือยัง ก็ยังไม่ได้โอเคเอาไว้คราวหน้าละกันนะครับผมเอาเป็นว่าเราด้นสดกันไปก่อนเลยนะครับผมด้นสดไปพร้อมกันเลย นะครับผมเนื่องจากผมก็ยังไม่เคยได้เล่นเกมนี้ผมมาทุนที่500ด้วยเริ่ม bet น้อยๆก่อนแล้วกันนะครับผมค่อยๆทยอยคูณกันไปโอเคเริ่มกันเลย scatter น่าจะ3ตัวนะครับผมแล้วดอกแรกมาแล้ว5บาทโอ้โห scatter น่าจะ3ตัวนะ เกมของค่าย PG นะครับผม PG นะครับผม แม่ ไปกันครับไปกันครับผม ไปกันยาวๆไปกันยาวๆนะตอนนี้ เกมใหม่เอ้ยมีมือรูปโอ้โหวายมาโอ้โหมีมือโอ้แล้วคูณ3ฮะฮะแล้วคูณ4อ๋อฮะอ๋อฮะแล้วไงต่อโอ้โห โอ้โห เอาหวังงั้น10ทีก่อนเลยไปเอาดวงทิ้งไปก่อน10ที โอ้โห เกมใหม่นี้ผมไม่เคยเล่นด้วยนะในเกมนี้ นะครับผมมาลองเล่นกันหน่อยนะครับผม แม่ เราจะโผล่หรือไม่จะแตกให้หน่อยหรือเปล่า โอเคเบาอยู่ดอกนี้เบา ไหลๆกันไปโอ้โห โอ้โหมีมือลูกอุ้ยมือลูก2อันเลย โอ้โหเกือบเต็มกราฟโอ้โหคูณ7โอ้โหองุ่นทอง โอ้โห ได้มา400ขออนุญาตขยับเบ็ดเลยแล้วกันนะครับผม ขยับเป็น50เลยแล้วกันนะครับผมไปครับผม10ทีครับผม แม่ เอาสิเอาสิ เอาสิไม่โผล่เลยเหรอจะไม่โผล่จริงอ่ะจะครบ5ทีนะ จะครบ5ทีแล้วนะ เอาดิ scatter ตัวหนึ่งอีกตัวเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บองุ่นทองได้เปล่าไม่ได้ ดอกนี้เบาอยู่ดอกนี้เบาอยู่ มาโอ้โหเบาจัด เบาจัด รูปมันต้องรูปมันต้องรูปแหละคูณ3เข้าไป แม่มีมือรูปด้วยมันดีจริงๆเลย รูปเอารูปเอารูปเข้าไป รูปมันเข้าไป เอาคูณ4เข้าไป ต่อดีครับ ต่อดีครับ ถ้างั้นต่อเลย ถ้างั้นต่อเลยแล้วเข้า scatter เลยไหมเข้า scat และเข้า scatter ไปที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้โห อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโอ้โห หมุนฟรี8ทีนะครับผมเพิ่มตัวคูณด้วยรางวัลชนะที่มีวายร่วมอยู่นะผมโอเคครับผมไป เอาสิเอาสิ8ทีต้องมีหน่อยแล้ววะต้องบึ้มบ้ามหน่อยแล้วแหละ มันต้อง มันเบาไปเปล่าวะ มันเบาไปเปล่า ต้องมีมือลูบหน่อยไม่จกตานะครับผมไม่จกตานะมาลองให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าไม่จกตาเป็นยังไงลูบไปดิแล้วลูบไปดิแล้วลูบไปดิแล้วคูณ8แล้วลูบไปดิ ลูบกันที โอ้โห 1,500เอาสิเอาสิ ลูบกันยับยับ เอาสิเอาสิจะโผล่ไหมจะโผล่ไหม ไม่มาว่ะดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายนี่ ลูกดอกสุดท้ายก็ลูบไปหน่อยดิ และคูณ11ดอกสุดท้าย เอาลูบต่อลูบต่อ แล้วคูณ14โอ้โห420เอาว่ะถือว่าให้ดอกสุดท้ายก่อนไป แจมอยู่แจมอยู่ รางวัลมาทั้งหมดนะครับผมได้มาทั้งหมด 2,000 กว่านะครับผม แหม ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะครับผมถ้าใครทุนน้อยไม่แนะนำให้เล่น bet สูงนะครับผมไปครับผม10ที มันต้องเทอร์โบละ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เอาสิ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 อุ้ย scatter เลย เอาสิ เอาสิบอกเลยดอกนี้มีเจ็บดอกนี้ต้องมีเจ็บบ้างแหละ นะ ลูบแล้วลูบแล้วลูบไปอย่างไวไปอย่างไวลูบแล้วคูณ6 200คูณ6ไป 1,400 และลูบลูบ โอ้โหแล้วคูณ4ไปคูณ10โอ้โห 1,200โอ้โหลูดยับยับลูดยับยับ โอ้โหเกือบเต็มกราฟแล้วคูณ18 700คูณ18อุ้ย 13,000 What the fucking bro ยัดแค่ แย่แค่ เอาเรื่องไม่ละ 15,000 แล้วเหลือ7ที แล้วเหลือหมุนฟรี7ทีไปดิ ไปดิ อย่าอยู่ที่แค่นี้อย่าอยู่ที่แค่นี้อย่าอยู่ที่แค่นี้เอาสิเอาสิ มาป่ะมาเอาแล้วรูปต่อโอ้โหรูปแล้วคูณ21โอ้โห210โอ้โหเกมนี้มันเอาเรื่องว่ะ โอ้โหไมดัสเอาจัด โอ้โหไมดัสนี่คือรูปยับยับอะ โอ้โห มีรูปไหมนึกว่าจะมีรูปให้ดอกสุดท้ายก่อนไป เรารับทั้งหมดนะครับเต็มอยู่ที่ 16,105 บาทครับผม โอ้โห เอาจัดเลยเอาจัดจริงๆอ่ะขออีก5ทีไป2 3แล้วรูปต่อ แล้ววายมาเข้าวาย400แล้วคูณ5 1,200แล้วมีโอกาสเข้า scatter ดอกสุดท้ายนี่พอเลยนะเข้ามา โอ้โหถ้าเข้าก็พอเลย พอเลยครับอย่างนี้โอ้โห ได้มา 2,000 แล้วเข้า scatter อีก เข้ากันยับยับโอ้โหแล้วรูปกันขนาดนี้ โอ้โหดอกนี้ไม่พอวะ รูป ต้องรูปมันต้องรูปแล้วคูณ3ไป แล้วคูณ3ไปมาเลยมา150นะครับผม แล้วรูปอีกรูปอีกรูปเป็นวายดิ แล้วคูณ6โอเค แล้วเหลือ3ที เหลือ2ที รูปเข้าไป และคูณ9โอเค ไปกันต่อครับผมไปกันต่ออย่าหยุดที่แค่นี้ฮะ รูปโอ้โหรูปเยอะรูปเยอะตอนนี้รูปเยอะ300แล้วคูณ14โอ้โห 4,200โอ้โห เอาเรื่องจัดยัดแค่ โอ้แล้วหมุนฟรีอีก4ทีอีก ไม่ให้ได้พักไม่ให้ได้พักเลย โอ้โห มาดิมาดิมาดิ มาดิ เหลือ3ทีครับผม เหลือ1ทีละ ทีสุดท้ายครับผม โอ้โหองุ่นนึกว่าจะได้องุ่นหน่อยเนาะ แหมรับไปเต็มๆอยู่ที่ 7,770 โอ้โหเลขสวยซะด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าพอแค่นี้ครับผมเล่นเกมให้มีสตินะครับผม อย่าโลภจนเกินไปนะครับผม ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมส่วนใครอยากให้เล่นเกมใหม่ๆก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผม